สวัสดีครับ ชาว AutoFactHist ทุกท่าน เคยสงสัยไหมครับว่า ปุ่มเล็กๆ บนพวงมาลัยรถยนต์ที่คุณกำอยู่ทุกวัน แท้จริงแล้วมันคืออะไร มันเป็นแค่ปุ่มกดธรรมดา หรือเป็นประตูสู่เรื่องราวอันยิ่งใหญ่ที่ไม่เคยมีใครเล่ามาก่อน วันนี้ครับ ช่อง AutoFactHist ของเราจะพาคุณเจาะลึกแกะรอยประวัติศาสตร์ของพวงมาลัยรถยนต์ และปุ่มควบคุม อันแสนมหัศจรรย์ที่ซ่อนเร้นอยู่บนนั้น เตรียมพบกับตำนานของแต่ละแบรนด์ แต่ละรุ่น ที่ปุ่มเหล่านั้นได้กลายเป็นหัวใจสำคัญในการขับเคลื่อนวิวัฒนาการของยานยนต์ บอกเลยว่าเรื่องราวที่คุณกำลังจะได้ฟังต่อไปนี้ จะเปลี่ยนมุมมองของคุณเกี่ยวกับพวงมาลัยไปตลอดกาล ย้อนกลับไปในยุคแรกเริ่มของยานยนต์ พวงมาลัยไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยครับ มันเป็นแค่ส่วนประกอบที่ใช้สำหรับบังคับทิศทางเท่านั้น ไม่มีปุ่มกด ไม่มีฟังก์ชันอะไรมากมาย สมัยนั้น การขับรถคือการเดินทางที่ต้องอาศัยทักษะและความเข้าใจกลไกของรถอย่างแท้จริง พวงมาลัยเป็นเพียงเครื่องมือในการควบคุมบังคับเลี้ยวเท่านั้น ไม่มีปุ่มใด ๆ มาคอยอำนวยความสะดวกสบายเหมือนอย่างในปัจจุบันนี้เลย แม้แต่น้อย ลองจินตนาการดูสิครับว่า การขับรถในยุคนั้นมันท้าทายขนาดไหน แต่แล้วย่างเข้าสู่ยุค 1940 ถึง 1954 ความต้องการที่เพิ่มขึ้นของผู้ขับขี่ ในการควบคุมฟังก์ชันต่างๆ ได้เริ่มเป็นรูปเป็นร่าง ปุ่มแรก ๆ ที่ปรากฏขึ้นบนพวงมาลัย ก็หนีไม่พ้น ปุ่มแตรครับ ใช่แล้วครับ ปุ่มแตรไม่ได้อยู่ตรงกลางแค่ปุ่มเดียวอีกต่อไป แต่เริ่มมีการย้ายตำแหน่งไปอยู่ที่ขอบพวงมาลัย หรือเพิ่มปุ่มอื่น ๆ เช่น ไฟหน้าเข้ามาบ้างเล็กน้อย แม้จะเป็นแค่จุดเริ่มต้นเล็ก ๆ แต่การเปลี่ยนแปลงนี้ก็ได้จุดประกายแนวคิดที่ว่า พวงมาลัยสามารถเป็นมากกว่าแค่การบังคับทิศทาง การปฏิวัติที่แท้จริงเริ่มต้นขึ้นในยุคดิจิตอลครับ เมื่อเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์และอิเล็กทรอนิกส์ก้าวเข้ามามีบทบาทในอุตสาหกรรมยานยนต์ จากปุ่มกดแบบกลไก สู่ปุ่มกดแบบไฟฟ้า และวิวัฒนาการไปสู่การควบคุมด้วยระบบสัมผัส และหน้าจอที่ฝังอยู่บนพวงมาลัย ผู้ผลิตรถยนต์ต่างแข่งขันกัน พัฒนาระบบควบคุมที่ซับซ้อนและใช้งานง่ายขึ้น เพื่อให้ผู้ขับขี่สามารถควบคุมทุกอย่างได้ โดยไม่ต้องละมือออกจากพวงมาลัย ปุ่มเหล่านี้กลายเป็นหัวใจสำคัญของการเชื่อมโยงระหว่างผู้ขับขี่ กับเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยของรถ ลองนึกถึงปุ่มควบคุมระบบเครื่องเสียง ปุ่มรับสายโทรศัพท์ หรือแม้กระทั่งปุ่มควบคุมระบบ Cruise Control สิครับ สิ่งเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่ความสะดวกสบาย แต่มันคือการเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่อย่างมหาศาล เพราะผู้ขับขี่ไม่จำเป็นต้องละสายตาจากถนน เพื่อปรับเปลี่ยนฟังก์ชันต่างๆ อีกต่อไป ทำให้สามารถจดจ่อกับการขับขี่ได้อย่างเต็มที่ นี่คือความชาญฉลาดในการออกแบบที่คำนึงถึงทั้งประสิทธิภาพและความปลอดภัยไปพร้อมๆกัน แต่ละแบรนด์แต่ละยี่ห้อรถยนต์ ต่างก็มีปรัชญาในการออกแบบปุ่มบนพวงมาลัยที่ไม่เหมือนกัน ลองดูอย่าง BMW ที่เน้นความเรียบง่ายแต่แม่นยำ หรือ Mercedes-Benz ที่มักจะใส่ใจในรายละเอียดและความหรูหรา แม้กระทั่ง Tesla ที่เน้นการควบคุมผ่านหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ และลดจำนวนปุ่มลงให้มากที่สุด นี่คือเอกลักษณ์ที่สะท้อนถึง DNA ของแบรนด์นั้นๆ ผ่านการออกแบบพวงมาลัยและปุ่มควบคุม และแน่นอนครับ เราจะลืมพูดถึงพวงมาลัยของรถแข่งระดับโลกอย่าง Formula One ไปไม่ได้เลย พวงมาลัยของรถ F1 ไม่ใช่แค่พวงมาลัยธรรมดา แต่เป็นห้องควบคุม ขนาดเล็กที่เต็มไปด้วยปุ่มและสวิตช์สารพัดฟังก์ชัน ตั้งแต่การปรับโหมดเครื่องยนต์ การควบคุมระบบเบรก การเปิดใช้งาน DRS ไปจนถึงการสื่อสารกับทีมงาน ปุ่มแต่ละปุ่มมีความสำคัญอย่างยิ่งยวด และนักแข่งต้องจดจำและใช้งานมันได้อย่างรวดเร็ว และแม่นยำภายใต้ความกดดันมหาศาล สิ่งหนึ่งที่น่าทึ่งคือพวงมาลัยและปุ่มควบคุมเหล่านี้ ไม่ได้เป็นแค่เทคโนโลยีที่แยกส่วนจากผู้คน แต่กลับกลายเป็นส่วนหนึ่งของการเชื่อมโยงผู้คนเข้าหากัน ลองนึกถึงการที่เพื่อนร่วมงานพูดคุยกันเรื่องฟังก์ชันใหม่ๆ บนพวงมาลัยรถของพวกเขา หรือการที่ครอบครัวออกเดินทางท่องเที่ยวด้วยกัน โดยที่คนขับสามารถควบคุมทุกอย่างได้โดยไม่ต้องละสายตาจากคนที่เขารัก นี่คือความผูกพันที่เกิดขึ้นจากนวัตกรรม ทุกวันนี้การตัดสินใจเลือกซื้อรถยนต์ ไม่ได้พิจารณาแค่สมรรถนะเครื่องยนต์ หรือดีไซน์ภายนอกเท่านั้นครับ แต่ประสบการณ์การขับขี่ที่รวมถึงการออกแบบและการใช้งานปุ่มควบคุมบนพวงมาลัย ก็กลายเป็นปัจจัยสำคัญที่ผู้บริโภคยุคใหม่ให้ความสำคัญอย่างมาก แบรนด์ที่เข้าใจความต้องการและออกแบบฟังก์ชันที่ใช้งานง่าย เข้าถึงได้ จะเป็นแบรนด์ที่ชนะใจลูกค้าในยุคนี้ และแน่นอนครับว่าการพัฒนายังคงไม่หยุดนิ่ง วิศวกรและนักออกแบบทั่วโลกยังคงคิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อทำให้พวงมาลัยเป็นศูนย์กลางของการควบคุมยานยนต์ที่ชาญฉลาดและไร้รอยต่อมากยิ่งขึ้น ไม่แน่ว่าในอนาคตอันใกล้นี้พวงมาลัยที่เราเห็น อาจจะไม่ได้มีปุ่มกดแบบที่เราคุ้นเคยอีกต่อไป แต่อาจจะเป็นระบบควบคุมด้วยท่าทาง หรือการสั่งการด้วยเสียงที่ล้ำสมัยยิ่งกว่าเดิม จากปุ่มแตรปุ่มแรกสู่พวงมาลัยอัจฉริยะที่เชื่อมต่อกับทุกสิ่งทุกอย่างในรถยนต์ การเดินทางของปุ่มควบคุมบนพวงมาลัย ไม่ใช่แค่เรื่องของเทคโนโลยี แต่มันคือเรื่องราวของการพยายามทำความเข้าใจ ความต้องการของมนุษย์ การสร้างสรรค์เพื่อความสะดวกสบาย และการพัฒนาเพื่อความปลอดภัยสูงสุด มันคือการเติมเต็มคำทำนายที่ว่า เทคโนโลยีจะเข้ามาช่วยให้ชีวิตของเราดีขึ้นในทุกๆด้าน และพวงมาลัยก็เป็นหนึ่งในนั้น เป็นยังไงกันบ้างครับ กับเรื่องราวของพวงมาลัยมหัศจรรย์ ปุ่มเดียวเปลี่ยนโลก ที่ AutoFactHist นำมาฝากในวันนี้ หวังว่าคุณผู้ชมทุกท่านจะได้รับความรู้และแรงบันดาลใจนะครับ ถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์บอกเราด้วยนะครับ ว่าอยากให้เราเล่าเรื่องอะไรเกี่ยวกับรถยนต์อีก และที่สำคัญที่สุด อย่าลืมกดติดตามช่อง Auto Fact Hist ของเรา เพื่อไม่พลาดทุกเรื่องราวยามจริงเกี่ยวกับรถยนต์ที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ